สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกันกับช่องสายสารชวนกิน ชาแนล นะครับเนาะ อ่ามื้อนี้พาพี่น้องมากินต้มก๋วยจั๊บครับ ต้มก๋วยจั๊บอ่าก๋วยจั๊บอุบลหมูยออุบลนะครับเนาะมื้อนี้ มีเอ่อต้มก๋วยจั๊บเฮาก็มีเอ่อใส่ หมูยอนะครับเนาะแล้วก็ กระดูกหมูแล้วก็ เลือดไก่เนาะครับเนาะ ก็เส้นก๋วยจั๊บก็เป็นเส้นก๋วยจั๊บมาจากอุบลครับหมูยอกับหมูยออุบลเนาะครับมื้อนี้ ก่อนอื่นพี่น้องที่เขามารับชมนะครับเนาะก่อนออกไปก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเราได้ติดตามได้รับชม ให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ ก็ บ่เว้าหลายครับพี่น้อง <laughs> มากินกันเลยนะครับเนาะโอ้เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องครับ ก๋วยจั๊บเส้นเหนียวๆครับ เส้นก๋วยจั๊บอุบลเหนียวๆหมูยอแซ่บๆเนาะครับเนาะ กระดูกหมูใหญ่ๆครับ ต้มไปเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะแพะวันนี้ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อครับ ผมอาจจะกินเห็นแดงๆผมอาจจะกินเผ็ดจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ดีครับกระดูกหมูก็มีครับ เครื่องแน่นๆครับพี่น้อง มาเด้อครับเด้อพี่น้องท่านใดที่บ่ทันได้กินครับมานั่งกินนำกันแซ่บๆนำกันครับผม แต่บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะมื้อนี้ พาพี่น้องมากินแต่ ก๋วยจั๊บครับมื้อนี้สดร้อนๆจักบาทครับอันส่วนนี้ พี่น้องก็สิถามครับว่าคือใส่จังซี่เนาะครับเนาะผมว่าซ้อนโซสันในเวลาตักมันตักตักง่ายเนาะครับเนาะ มันตักหลายๆนำครับผมก็เลยเอามาแบบนี้เลยครับผม <laughs> กับบัวกันเนาะครับเนาะ เอาเลยแต่ความถนัดไอ้ของแต่ละคนครับ โอ้ย สดร้อนๆพี่น้องโลคอเลยครับ นะครับเนื้อไก่ อืม ส่วนสันครับสดเลยครับในร้ายดีครับ ส่วนอันนี้มัน สดไปแล้วมันเฮียแล้วพี่น้องเนาะผมบ่ค่อยถนัดไหนครับ มักถนัดแต่สอน สอนสันๆแบบนี้ครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อ ที่เขามาให้กำลังใจกันครับ กับมื้อนี้ตามกำหนดการว่าสิไล่สามทุ่มครับบังเอิญว่าติดธุระเนาะพี่น้องเนาะก็เลยขอมื้อนี้บ่ได้ขึ้นเวทีครับบ่ได้ไล่มื้อนี้ครับ ก็สิ ไปไล่มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะแต่พี่น้องท่านใดว่างนะครับช่วงเวลาสามทุ่มก็เขามาให้กำลังใจผมหน่อยเด้อครับเด้อ ว่าผมไอ้ขึ้นไล่สดนะครับเนาะ ช่วงเวลาสามทุ่มครับมื้ออื่น มาครับพี่น้องเห็นชัดบ่ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ ต้มก๋วยจั๊บ ฮ้อนๆใหม่ๆเลยครับพี่น้อง เส้นก๋วยจั๊บอร่อยต้องเส้นก๋วยจั๊บ มาจากอุบลนะครับเนาะหมูยอเหมือนกันครับ หมูยอกับแป้ง แป้งมะลายครับ ใส่ผักคะน้าเข้าไปหลายครับพี่น้อง เส้นสีออกเหนียวๆจะหน่อยครับพี่น้อง เส้นก๋วยจั๊บอุบลสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าเขียนว่าเส้นก๋วยจั๊บอุบลนี่เวลาเข้ามาต้มนี่ปุ๊บนี่นะครับเส้นสีออก เหนียวๆครับ กินแล้ว มีความแบบนุ่มในปากครับเส้นก๋วยจั๊บ บางท่านก็บางท่านก็มักใส่ ต้มก๋วยจั๊บต้องมีไข่ต้มน้ำสิวเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮา ก็เห็นว่ามันเครื่องมันหลายอย่างนะครับก็เลยบ่ได้ใส่มื้อนี้ ไป ต้มไข่ นี่พี่น้องครับ เครื่องแน่นๆครับ ฝากให้กำลังใจ ทางช่องผมนำไปเด้อครับพี่น้องครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับเนาะสู้ๆไปนำกันครับผม เฮ็ดในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่เฮ็ดเนาะครับเนาะเฮ็ดไปก็ เฮ็ดเฮ็ดไปเลยครับพี่น้องเฮ็ดเวลาเอาเฮ็ดแล้วมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เฮ็ดไปเลยครับ สิ่งไหนที่เฮาเฮ็ดนะ เฮามีความสุข เราจงทำเนาะครับเนาะ สดร้อนๆโล่งคอเลยพี่น้อง พี่น้องเฮาได้หยังกินเนาะครับ คือสิกินกันนะเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดท่านใดบ่ทันได้กินก็มาเลยครับเด้อมากินต้มก๋วยจั๊บนำกันครับ อืม สุดยอดครับ เส้นเหนียวนุ่ม หมูยออร่อยกรึบกรึบกรึบนะครับเนาะ มาพี่น้องครับบาง รอบสุดท้ายครับ นี่ครับ อันนี้เอาไว้เอาไว้ปิดงานครับพี่น้อง <laughs> มันต้องแทนช่วงปิดงานนะครับเนาะ อืม เบอร์ขนาดครับ กระดูกแบบ เนื้อแบบเปื่อยเลยครับพี่น้อง โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บครับ แซ่บหลาย เบิดเป็นหน่วยเลยพี่น้องหมา แซ่บหลาย สุดยอดครับ อิ่มครับ บ่อิ่มก็สิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะหาพี่น้องเบิ่งก็สิว่าโอ้ยคันบ่อิ่มก็จักสิว่าจังไดเนาะครับเนาะเบิดเป็นถ้วยเลยพี่น้องถ้วยบักใหญ่ชามบักใหญ่เลยครับพี่ ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็จะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้สักวันครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องครับพรุ่งนี้สามทุ่มนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องว่างนะครับพี่น้องก็เข้าไปให้กำลังใจผมนำนี้ด้วยครับเด้อ ช่วงสามทุ่มเวลาสามทุ่มนะครับเนาะผมจะได้ ไลฟ์สดครับผม แล้วก็ อย่าลืมนะครับเด้อก่อนออกไปนะพี่น้องเนาะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ